สวัสดีค่ะ ช่องบ้านน้อยก็สิชวนทุกคนมาปิ้งหนูนาจ้า ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้หนูนามา บัดนี้เฮาก็มาลกขนทำความสะอาด เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาปิ้งหนูนาค่ะ หนูนาของเฮาก็หมักด้วยพริกไทย เกลือ รสดีค่ะ เอาแล้วแต่เฮามักเฮาชอบจ้ะ หมักแล้วเฮาก็มาปิ้งเลยจ้ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับของช่องบ้านน้อยก็แบบนี้แหละจ้า เอาใบตองรองซะก่อน แล้วก็เอาหนูนาไว้ วางไว้ตรงกลาง แล้วก็ใบตองใส่อีกจักสองสามชั้นค่ะพี่น้อง บาดนี้ ปิ้งเลยซะแล้วค่ะพี่น้อง บาดนี้ ไฟก็แฮงจักหน่อย เฮาก็เบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง อย่าให้หนูนาเฮาไหม้เด้อจ้า อย่าหนีเด็ดขาดค่ะ เดี๋ยวหนูนาไหม้ค่ะ อ้าว บาดนี้ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง ใบตองเฮาเกรียมแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เบิ่งจากใบตองเฮาว่ามันไหม้คักแล้ว ก็แสดงว่าหนูนาเฮาสุกแล้วจ้า มาเปิดผ้าม่านกั้งนำกันเลยจ้าบาด เบ้ย เหลืองอุ้ยหุย เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง พู้นน่ะบาดนี้ เบ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คักขนาดค่ะพี่น้อง แจ่วก็มี เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง ลองๆ ไปทำกัน เฮ็ดกันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้า จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ช่องบ้านน้อยขอกินข้าวก่อนจ้า สวัสดีค่ะ